ถ้ามีความรู้สึกไม่เหมือนเดิม หรือว่ารู้สึกเฉยๆกับแฟน คือไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่อยากคุย ไม่อยากเจอ ไม่ตื่นเต้นเวลาคุยต้องทำยังไง รักไหมก็รัก เหมือนว่าเรารู้สึกเพื่อนก็ไม่ใช่แฟนก็ไม่เชิง อยากจะเลิกก็ไม่กล้าที่จะเลิก เพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวเราตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า อยู่ต่อก็มันก็หมด passion มันก็รู้สึกแบบไม่ตื่นเต้นเร้าใจไม่รู้สึกดีแล้ว 3 เทคนิคในการเช็คว่าเราหมด passion แล้วหรือยัง บางทีบางครั้งเราอาจจะอยู่ด้วยกันมานานจนรู้สึกชินชา บางทีบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยู่ด้วยกันมานานจนรู้สึกว่าเบื่อ หมด passion มันคือการหมดความหลงใหลแล้ว หมดความรู้สึกว่าอาจจะเดินร่วมกับคนนี้แล้ว ยิ่งใหญ่กว่าการเบื่อ ข้อแรกที่เราจะต้องทำเราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยสรุปแล้วฉันหมด passion แล้วจริงๆไหมหรือว่าฉันแค่เริ่มเบื่อเฉยๆลองไปเปลี่ยนสถานที่ดูค่ะ เปลี่ยนสถานที่ดวงเราก็จะเปลี่ยน โชคเราก็จะเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลองไปเปลี่ยนสถานที่ดูลองเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมใหม่ๆดูซิลองไปทำกิจกรรมที่มันไม่เหมือนเดิม จากเคยไปเที่ยวทะเลโอ้มันก็ดูน่าเบื่อเนาะ ไปเดินป่าเดินเขากันบ้างไหม ทำอะไรที่มันไม่ใช่ชีวิตประจำวันหรือว่าสิ่งที่เราทำซ้ำเดิม ก็จะเช็คได้ว่าสรุปแล้วเราเบื่อคน หรือว่าเราเบื่อชีวิตของตัวเราเอง เพราะบางครั้งการเบื่อชีวิตตัวเองเนี่ย มันก็ผ่านไปเบื่อกับสามีเบื่อกับคนที่อยู่กับเราก็ได้ แล้วมันอาจจะตอบโจทย์ว่าที่ฉันรู้สึกอย่างนี้ เพราะว่าฉันแค่เบื่อเท่านั้น ไม่ได้หมดรัก ข้อที่2นะคะ อันนี้เปลี่ยนสถานที่ก็แล้ว มันก็ยังรู้สึกเบื่ออยู่ ลองนึกถึงภาพอนาคตดูสิว่า เรามีเขาแล้วเรารู้สึกยังไง หรือเราไม่มีเขาเรารู้สึกยังไง หรือเอาง่ายๆเลยว่าลองนึกถึงภาพอนาคตชีวิตเราในอีก5ปี ในอีก10ปี เรามีอนาคตแบบไหน มีบ้านแบบไหน เราจะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตแบบไหน เราจะมีการใช้ชีวิตแบบไหน ถ้าเกิดว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งในภาพนั้น ก็เท่ากับว่าเราอาจจะไม่ได้เบื่อเขา แต่เราเบื่อชีวิตตัวเอง ยิ่งใครใช้ชีวิตคู่นะ เอาไปใช้ มันจะลึกซึ้งมากเลยแล้วมันจะสามารถที่จะไปทำให้ชีวิตคู่ของคุณดีขึ้นได้ อันนี้เป็นตกผลึกจากความรู้ที่ครูมีและตกผลึกจากประสบการณ์ตรงๆของครูเลย แต่ถ้าภาพนั้นมันแบบไม่อยากให้มีเขาแล้ววะ แสดงว่าเราหมด passion แล้ว อันนี้คือเช็ค และข้อสุดท้ายจะทุกคน ให้อยู่คนเดียวจริงๆ ออกมาอยู่คนเดียวจริงๆ ไม่ใช่ออกจากบ้านนะ หมายถึงว่าบางคนบอกว่าเบื่อแฟน ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอ ไม่อยากพูด ไม่อยากคุยแหละ ก็บอกเขาไปตรงๆว่าขอเวลาอยู่คนเดียว หรือว่าเฮ้ยวันนี้ฉันต้องมีธุระ ฉันขออยู่คนเดียวนะ อาจจะพูดเลี่ยงไปแบบไหนก็ได้ แล้วลองปิดทุกสิ่งอย่าง โซเชียลมีเดียมือถือ อะไรก็ตามกลับมาอยู่คนเดียวอะแล้วลองดูสิว่าเราจะนึกถึงเขาไหมเราจะคิดถึงเขาไหมเราจะกลัวการอยู่คนเดียวไหมหรือว่าเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยไม่พอไม่มีเขาแล้วทำอะไรแบบไม่มีความสุขหรือไม่สะดวกใจไหมแต่ต้องอยู่คนเดียวจริงๆนะไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าฉันอยู่คนเดียวแต่ฉันไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าไปแชทกับหนุ่มคนอื่นอันนี้ก็ไม่ใช่อยู่กับตัวเองจริงๆ no social media นะเพราะว่านั่นไม่ถือว่าคุณอยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ในความสงบไม่ได้อยู่ในการที่จะถามใจตัวเองได้อยู่คนเดียวเพื่อที่จะถามใจตัวเองว่าชีวิตจะเอายังไงถ้าในความรู้สึกอยู่คนเดียวของเราไม่ได้โหยหาเขาเลยไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ก็คือจบแต่ถ้าในความโหยหานั้นมีเขาอยู่ นั่นก็คือเราอาจจะแค่เบื่อก็หาวิธีการกำจัดความเบื่อซะ เช็คตัวเองสิว่าชีวิตต้องการอะไรเช็คตัวเองสิว่าชีวิตฉันณตอนนี้เบื่ออะไรหรือไม่พอใจอะไรในชีวิตแล้วจัดการกับอารมณ์ตัวเองซะ มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้คนรอบข้างแต่มันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆ